สวัสดีค่ะพ่อแม่
สวัสดีค่ะ
พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลิงสองคนลิงสองคนนี่สิพามาเฮ็ดหยัง What you do today Jessica?
We're gonna make jelly and then put them into these molds and then put the rest of it in a bowl.
อือฮึ
Because I like jelly.
Like jelly. Matthew, do you like jelly?
Yeah.
How to spell jelly?
Matthew,
Jelly.
Jelly บ่ Jelly or jelly?
Jelly.
can you pass me the blue one?
Jelly. Jessica, what you doing?
To dry them. I'm just cleaning them because we haven't used them in a while.
ยังบ่เช้าได้มื้อนี่พี่น้องอันเขานัดอันตัดไหมวันอังคารหน้าเอ้ยวันจันทร์หน้าพี่น้องแต่ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดรู้สึกว่ามันตึงไหว้ก็บ่ได้บ่งามคือเก่าเด้พี่น้องไหว้โอ้ยขี้หายเนาะมือมันตึงพี่น้องมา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 เฮ็ดเจลลี่กับเจสสิก้า Come on then, Jessica, what you have to do then?
Wait. So add half a pin of oil and stir until dissolved.
ยืนตรงนี้
Okay.
เบิ่ง
So this is it, and then that's what it looks like.
Why you too tall then? Can you have to cut or not?
Ooh, Matthew, look. Poke. Yeah, you don't need to cut them, you can pull them apart.
You sure?
Yeah, look, you can pull them apart.
เออ
You can make them smaller if you want, but you just pull them apart.
ไหน cut ดูสิเป็นหวัดผอมนิดเดียวนี่พี่น้องเป็นหวัดลงคอให้เปิดอัน what you have to put on at what hot water บ่
Yeah, what we're gonna put it in here.
ไม่ต้องตัดหรอกตัดมันจะง่ายกว่าไหม
Do you wanna help pull them?
เออ นี่ชัด ชัดไปพี่น้องเออ
Oh, you wash your hands. Go wash your hands first.
เออ Jessica, can you speak Thai or not?
No.
Can you speak กพ
Go paw.
กุมภาพันธ์
Gum pan.
นะ <laughs> พอดีแต่ผู้ชมมันมาอัน
There we go.
อหย่างเนาะอันคอมเมนต์นะเพิ่นว่าอัน เพิ่นว่าจังไดเนาะเพิ่นว่าอันมาอยู่ตั้ง5-6
Yeah, just put them in.
ปีเพิ่นว่าคือบ่สอนลูกให้เว้าอันไทยแน่แล้วจะลืมกอพ่อเพิ่นว่าสงสัยเพิ่นว่ากุมภาพันธ์น่ะล่ะข้อยสอนแล้วเด้อพี่น้องข้อยสอนให้เพิ่นเว้ากอพ่อกุมภาพันธ์แล้วล่ะ <laughs> เอา
Just pull them, just literally just
เร็วๆ
stretch them.
อยู่ในวิดีโอที่พาน้องมิตรไปเบิ่งต้นอันอหย่างเนาะไปต้นเบิ่งต้นใหม่นะพี่น้อง
You do one at a time. Literally pull it hard.
ข้อยก็สอนและล่ะ กอพ่อพี่น้องกอพ่อกุมภาพันธ์
Like push down with your finger
เรียบร้อย
and pull.
เอาเร็วๆรีบเอาใส่
Yeah, they're hard to break.
เขาอันเขาก็มันแต่มันมาเป็นแพ็คจังสิพี่น้องมาเป็นแพ็คจังสิ
Just like,
You make before or not, Jessica?
Yeah.
Yeah, I've had it for my birthday before, but I can't remember <laughs> how we made it.
Really?
But I remember when we made it on again.
โอ้ยจะได้กินมาเนาะโอ
Those are our pieces.
้ อือฮึรอให้น้ำมันเดือดก่อนต้มน้ำให้มันเดือดพี่น้อง
And let me just feed them again.
อ่านดูซิมันว่าพูดให้ถูกเลยไม่ใส่ตู้เย็นไปบอก
Yeah, after.
So we have to add it to half a pint.
เป็นหวัด เอาไปโชว์ตรงโน้นหน่อยท่านผู้ชมจะได้เห็น
So we have to put in water until we get to half a pint and then stir it until it dissolves.
Stir แปลว่าอะไร
So like mix it with a
Stir แปลว่าคนพี่น้อง
spoon or something.
ไหนพูดที่ stir สิ
Stir.
Stir แปลว่าคน ไหนพูดสิแปลว่าคน
Con.
แปลว่าคน
แปลว่าคน
Are you enjoy it?
อ่ะช้อนนี่พอไหม
Oh, I don't know. I don't know how this works. I've never done it.
เอาไม่ต้องตัดทั้งนั้นเอาเขียงแม่มาคืนมา เป็นหวัดก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยยาตาพ้นมากับน้องแมทธิวเป็นหวัดเลยยังวะเป็นหวัดอันโรคคอเลยโอ้ยเสียงแหบเสียงแห้ง
We have to add cold water after.
นะฮะเดี๋ยวแม่ไปเอาโคว่า
You can measure it out like how much you put in with this.
I want to eat it.
But after we put the hot one in first.
โอ้ยน้ำมันก็เดือดโดนแท้เดือดดาน น้ำมันเดือดโดนเดือดดานไหนพูดสิก้าน้ำเดือด
น้ำเดือด
น้ำเดือดแล้ว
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 โอ้ยไม่ถือพูดชัดกว่ากล้าอีก
Hey
กล้าต้องพูดชัด
น้ำเดือดแล้ว
เออ อย่างนั้นสิ
น้ำเบิดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเบิด
เออ
น้ำเบิดแล้ว
โอ้ยแมทธิวพูดเหมือนแมทธิวพูดชัดนะเนี่ยแมทธิวเก่ง ใช่ไหมใครเก่ง
Me.
So how many conga you have today?
I brought one,
One.
and in my collection I have 119.
Ooh, 119 แปลว่า
No, 120.
โอ้ย 120 120 หน่วย
20. Because I got one today.
โอ้ย เป็นไอ เป็น I love you พี่น้อง เห็นไหม I very coughing ใช่ไหม So raining today, you play outside with your coat or not? You bring your clothes or not? น่ะ มื้อเช้าแม่ลุกไม่ทัน แม่ว่า เอ้าแมทธิวหายไปไหน ที่ไหนได้เอาเดินออกไปแล้ว เอาน้ำมาใส่
Hmm?
เอามาใส่ทีนี้เอามาเทใส่
Okay. Wait a second, just like 5 seconds.
Second แปลว่าวินาทีพี่น้อง second second อีนาง second นะ 1 minute 5 minute 1 second นะคะไปแล้วจักเถื่อใช่ไหมว่าผืนเพิ่น
Just
Oh, I know why it's taking so long. I put loads of water in.
เดี๋ยวเลย
<laughs> I filled it like up to there.
อย่าพูดเยอะนะ มันมี limit ด้วยนะ ตรงไหนถึงตรงไหน ตรงนี้บอกระวังนะเบาๆนะ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เดี๋ยวรีบเทใส่รีบเทใส่มันจะได้ melt
Okay, I'm trying to see where. There we go.
ไม่ถึงหรือยังมาตรงนี้ไม่ใช่ปะ
No, half of one that's there.
เอาแมทธิว stir เลยเรา
Stir, stir, stir.
Stir แปลว่าคนพี่น้องอุ้ยคือเห็ดแห่แต่คนแรงๆลูก คนแรงๆแรงๆเดี๋ยวมันจะไม่ละลายเด่น
Stir.
โอ้มันจะละลายให้ไหมล่ะเนี่ย รีบคนคนคน
Keep stirring.
จับไว้หน่อยก้าเดี๋ยวมันจะหกใส่น้องลูกเออ โอ้ยอย่าคนแรงอย่างนั้นลูกเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตา
Never go stirring.
ไม่ที่จับไว้ลูกว่ามันทำไมเหลือก้อนใหญ่จังเลยจะกล้ายังไปคนอย่างนั้นเดี๋ยวมันกระเด็นออกมา
Yeah, it's still pretty big.
ไม่ว่าน่าจะคัดให้มันเล็กๆนะ ถ้าคัดมันเล็กๆมันก็จะ
Yeah, I probably should have done that, but it's fine, I will as well.
คนพี่น้องคนให้มันละลาย You like jelly or not, Matthew?
Yeah.
I don't like jelly. You know, I before I had when I baby, children, I mean, I read the book about the rabbit. They say mommy make the jelly and put in the fish, and they come from the school, they see the big, big rabbit in the fish, and they run to mommy, say, "Mommy, mommy, I see the rabbit in the fish."
Okay.
It's actually it's what is jelly?
Yeah, there's some little bits in there.
Oh, there's like tiny bits left.
อืม
Oh, they're adorable.
อุ้ยคนๆเร็วๆมันจะไม่ละลายหมดได้มันจะเย็นก่อน
Whee!
How much?
Hmm?
How much jelly?
About double this amount is how much you get.
I mean, how much you buy from?
Oh, it was 55p.
55p 20 บาทพี่น้อง 55
The small pots we got yesterday of jelly were 25p though.
อืมประมาณ20กว่า บาทนี่แหละพี่น้อง
You get way more by doing this, but obviously you have to make it.
21 22บาทนะ
You have to make it this way as well.
อย่าเดี๋ยวมันจะบาดมือแมทธิวนี่ มันละลายหมดยัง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 คนไปเรื่อยๆให้มันละลายหมด
Yeah, they're nearly all gone.
Can I mix now?
Yeah.
เออให้แมทธิว mix แต่ที่ go gym ไหมเนี่ย
Maybe.
จักหน่อยน้องเจสสิก้าก็จะไปเอาเอ็กซ์ไซส์กับพอเพิ่นจะพาไปเอ็กซ์ไซส์ไปจิมอะนะพี่น้อง
You're making noise.
ไปจิม มันจะได้ไปอ้วนว่างั้นช่ว
They're only like 10 minutes.
งนั้นอันอ้วนหลายพี่น้องมองนี่ออกเบิด You still have that one or not?
I'm strong. Yes.
Jessica, smell it. It's really strong.
หอมไหม Smell แปลว่าดมพี่น้อง
Mm.
เพิ่นบอกให้เอื้อยเพิ่นมาดมมึง หอมติ
How much is left? Try and pick one up. Is there any?
อืมมันหมดแล้วมั้งนะถ้า ไป
Yeah, you can add this.
No, there's only tiny little bits.
Stir more 5 more minutes.
โอ้ย จักสิได้ไปอันซื้อของบ่บ่เด้อพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์นี่ข้อยก็บ่ฮู้คือ กัน
Are these the only ones we have, Mummy?
เทิงเป็นหวัดนำไปเปลี่ยนแว่นตาใหม่มาเด้พี่น้องท่านผู้ชมเพิ่นว่าอันคือบ่ไปเปลี่ยนอันแว่นตาใหม่มาแหน่เพิ่นว่าอันมันเฒ่าอันเก่าเพิ่นว่าว่าล่ะที่จริงมันถึงเวลาครบกำหนดนำมันล่ะพี่น้องค่าหยังเนาะค่าอันตัดแว่นตาก็แพงแพงพี่น้องแพงแฮงเพราะว่าตา ข่อยมันเอียงข้างหนึง
Mummy, I think we can add the
ฮะ
Mum, we can add the cold water now.
Yes มันละลายหมดหรือยังอ่ะ
Yeah.
You sure?
Yeah, pretty sure. Matthew.
Sure แปลว่าแน่ใจบ่
Yeah, check.
โว้ยแมทธิวยาวไปช้อนไปไว้อย่างนั้นเดี๋ยวมันกระเด็นออกมาข้างนอก
Does it have to be a bit?
Oh, Mummy, that's perfect.
อือฮึโอเค Stir one more time.
<laughs> That's perfect.
How long we have to wait for?
Just a bit.
Put in the fridge. Put in the fridge บ่
Yeah, you just have to pour it into a bowl or the mold or whatever.
อืม
Yeah, when it's not hot.
You have to wait for it. It says you have to wait for it to cool a bit.
เดี๋ยวเลย
Just like.
เดี๋ยวแม่ไปเอา tray มาสิ tray เอาไปใส่มันจะได้ไม่ต้องยกไปอย่างนั้น
Mummy, are these the only ones we have?
No, I need tray like that to put in the fridge. ไปเอาแมทธิวไปเอา
Mm.
tray ที่ daddy อยู่ข้างใน daddy มาไป tray อันนั้นมัน big มันใส่ได้สามอัน อันนี้มันใส่ได้สองอันเดียวนี่ When we put like this in the fridge is go clear the fridge ไป
Okay. Is it just the fridge?
ไปใส่ตู้ เย็นพี่น้อง Yes อันนี้
Let me see this one.
something empty.
I'll do this one. Okay,
จะได้กินมันไม่หมดหรอกของแมทธิ วใส่
That's a lot of apples.
ฮะ
That's a lot of apples.
Yes เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยแอปเปิลเบอร์พี่น้องแอปเปิลอันโลละ 3 pound ได้วัน103ปอนด์อันนี้พี่น้องอัน นี้3 ปอนด์อัน
Like our red apples.
เออ red apple นี้อันโลละ3ปอนด์พี่น้องปอนด์ละ43บาทเนาะตอนนี้ก็ประมาณเด้อพี่น้องข้อยก็บ่ฮู้ราคาแลกเปลี่ยนมาเท่าไหร่หรอก43กะ4 4 32 120กว่าบาทพี่น้องมันคือบ่ชัดล่ะวิดีโอมันคือบ่ชัดแต่สิกาทำไมมันไม่ชัดเออวิดีโอมันไม่ชัดเอามามามาใส่อะไรมาสนาสอกหลอกสักแหลกอะไรอยู่ตรงนั้น
What does it taste like if you taste it?
ซิมดูสิซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
It'll
No, Mummy, don't.
ไม่เป็นไรมันสุกแล้วเจ๊กะ
probably taste weird.
No.
ชิมดู สิ
No, I don't know if you're supposed to do that.
อร่อยไหม
Just tastes like juice.
เออมันก็ taste like juice นั่นแหละแต่มันเป็น jelly เฉยๆอร่อยไหม
It's okay.
เขาต้องใส่น้ำตาลด้วยไหมเขาต้องใส่ sugar ด้วยปะ
No, just tastes like it.
เอาเทใส่ พิมพ์พี่น้อง ล้างแล้วใช่ไหมเนี่ย
Hmm?
ล้างแล้วใช่ไหม
Yeah, it's fine to do it now.
I mean, you clean already, yeah?
Yeah, I cleaned it.
ของใครอันนี้
Whoever.
มันล้นมันล้น มันล้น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  ไม่ที่เอาตัวนั้นมา
Fish.
อันนี้ปลา
Where do I put that one there?
ใช้ได้ไหม
Yeah, I think so.
No, you can't.
คอนหรือคอน ไม่คอนไม่คอน ตัวนี้เอาไปใส่ต่างหากอะ
Hmm?
เอาไปใส่ตรงนี้ต่างหากมันแข็ง อยู่
No, just leave that one and move these.
Yeah, I can take it.
เออ take that one first because that one quite hard, that one is too bubbly.
Yeah, and there's like little side things on the side.
ล้างหรือยังเนี่ย
Yeah.
Yeah, we cleaned them all, Mummy.
อู้ I think Matthew like star. Star แปลว่าอะไร ดาวพูดดาวสิ
Right down.
ดาว is star ไทย speak ลาว ดาว โดอาวโดอาวดาว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยกะ
No.
โอ้ย come on, one song.
No, I don't want to.
One word then. I mean one ก็เอิ่นมาจากไหนปะ
No.
Me need to put them higher.
No.
นี่เลย
Yeah.
Why? เอามันคือ หลุด
That I want it.
เอาตัวนี้ทำไมมันไม่เต็มอะทิว ไม่ใช่มันรั่ว บ่
Fill it properly.
มันรั่วป่ะทิว เต็มไหมยัง เต็มแล้ว How many minutes you have to wait, Jessica?
I don't know. We'll have to see. It doesn't say.
Really? Maybe after you finish your ข้อยว่าสิเฮ็ดอันหยังล่ะน้ำพริกกะปิกินให้พี่น้องมื้อนี้
Any left?
อืม
Okay, I'll put that into a small bowl or something.
อืม อู
And I'll have it.
้ แมทธิว
No, I want it.
เออแบ่งกันแบ่งกัน เอาทำไมไม่เอาเล็กๆหน่อยลูก มันใหญ่ ไป
It'll look cool like it.
That one's fine. That one's fine.
ไปใส่ตู้เย็นเอามาโชว์ท่านผู้ชมดูหน่อย มาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยแม่ที่ไปเปิดตู้เย็นให้พี่ก้าหน่อย กลับมาใส่พิมพ์พี่น้องแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น เออไป
Okie dokie. Space. Ooh. I want it now.
นั่นล่ะพี่น้องเขาบ่ฮู้ว่ามันอีกจักนาทีมันจังสิแล้ว
It looks so yummy. Looks so yummy. I want.
บ่ฮู้ดอกว่าจักนาทีมันจังจะอันอิหยังล่ะมันจังสิเป็นน่ะนะพี่น้อง แต่ข่อยก็บ่ได้ท่าให้มันฮอดเวลาน่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิโดนโพดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามกัน อันแล้วก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามๆที่สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ good boy นายละปิดยังไงล่ะกะ ตัว นี้บ่
Just press that, yeah.